แม่ร้ายๆกับแม่ดีๆต้องมาเลี้ยงลูกจะเป็นยังไงกันนะ เอาล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าพร้อมไหมจ๊ะ เตรียมพร้อม แล้วไป แม่ที่ดีนั้นจะต้องสร้างแรงจูงใจเพื่อทำให้ลูกๆได้สุขภาพที่แข็งแรง ส่วนแม่ร้ายๆนั้นเธอจะขี้เกียจขี้เกียจยังไงแต่ก็อยากให้ลูกมีสุขภาพที่ดี แม่หนูอยากกินขนมแล้วอ่ะพอก่อนได้ไหมเนี่ย แม่ที่ดีนั้นจะคอยเอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆวันนี้เป็นวันเกิดของลูกน้อยของเธอ คงไม่พลาดที่จะอบเค้กแสนอร่อยให้เขาอะ ไงลูกรักสุขสันต์วันเกิดจ้า
ว้าวแม่ครับดีจังเลยขอบคุณครับ มีความสุขจัง
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปช้อปปิ้งด้วยกัน <laughs> โอเคโอเคได้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยว
กลิ่นหน้าอ้วกนี่มันอะไรอ่ะ แม่คะอย่าเผาบ้านแค่นี้ก็ไม่มีบ้านจะอยู่แล้ว
เอ่อเค้กลงถังขยะไปแล้ว Happy Birthday นะลูก Happy Birthday ลูกพ่อ ว้าวขอบคุณครับพ่อ ทีนี้นะลูกเวลาไปมหาลัยจะได้สะดวกไงจ๊ะ ว้าวจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยลูกเราโตแล้วสินะคุณผมรักพ่อกับแม่มากเลยครับ แม่ที่ดีนั้นจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกเสมอ นี่พร้อมแล้วลูกรักมาเร็วเข้า Happy Birthday ลูกสาวของพ่อนี่จ้าของขวัญ ขอบคุณค่ะเย้ย ตั๋วรถเมล์ชอบไหมลูกทุกวันนี้หนูก็ขึ้นรถเมล์อยู่แล้ว แม่ร้ายๆจะชอบเลือกของขวัญแสนธรรมดาให้ลูก แม่ที่ดีจะช่วยลูกประดิษฐ์ของต่างๆแล้วก็ร่วมสนุกกับลูกลูกรักดูสิผลงานของลูกเสร็จแล้วสวยไหม
ว้าวเจ๋งจังเลยครับแม่ขอบคุณครับ
นี่จ้าชุดของลูกก็ดูดีสมใจแล้วนะจ๊ะ ทีเนี้ยเพื่อนๆจะต้องอิจฉาแน่ๆเลย
แม่คะดูสิหนูวาดเองอะ
ว้าวลูกดีมากเก่งมากจ้ะ แต่ก็ยากหน่อยนะถ้าแม่ไม่ได้สนใจขนาดนั้น อุ้ยเปื้อนเลย ฉันน่ะเหรอ <laughs> ชอบฟุตบอลไง ฮะแม่มาทำอะไรอ่ะผมกำลังคุยกับแฟนอยู่อ่ะเอาหน้าลูกแม่ขอนั่งคุยด้วยแป๊บเดียวเอิมผมลูกเป็นอะไรอ่ะเอ้ยมานี่สิโอ้แฟนลูกเนี่ยสวยไม่เบาเลยนะ สวัสดีค่ะแม่ เฮ้ยเอาเหอะยังไงซะวันนี้เขาไม่หยุดเมาส์กันง่ายๆแน่เลยนี่เราน่าจะกินข้าวด้วยกันเย็นนี้นะจ๊ะ ใช่ใช่ใช่ซีรีส์ที่ฉันดูสนุกมากเลยอ้าวแม่ หวัดดีครับไหนขยับไปหน่อยสิลูก แหมมีแฟนน่ารักเยี่ยมมากลูกสาวแม่ นี่ลูกคุยอะไรกันอยู่เหรอเออคือวันหลังค่อยคุยกันนะฉันไปก่อนนะอ้าวอะไรฉันก็แค่มานั่งดื่มชากับกินคุกกี้ไงแกไม่เห็นเหรอ แม่ที่ดีนั้นความปลอดภัยบนท้องถนนต้องมาก่อน เอาล่ะข้างหลังโอเคนะลูกงั้นแม่จะไปแล้วนะ แม่ร้ายๆนั้นไม่ได้สนใจข้อนี้สักเท่าไหร่นี่คาดเข็มขัดด้วยโอเค เฮ้ยแกตัดหน้าทำเผือกอะไรวะคนกำลังจะออกเนี่ยไปเลยออกไปไกลๆเลยนะอีไอเฮงซวย เออให้มันได้อย่างนี้สิวะ แม่ครับทำไมทำไมเขาถึงเลิกกับผมอ่ะผมสายเปย์แล้วนะถึงให้ดอกไม้พาไปกินบิงซูแถมไปเดินส่งบ้านทุกวันอีกอ่ะ เราวางแผนแต่งงานกันแล้วไหนเล่ามาสิลูกว่าลูกรู้สึกยังไงบ้างเป็นอะไรอะลูกก็ลูกเลิกกับแฟนนะสิคุณโอ้ยเลิกกับแฟนน่ะนักบำบัดช่วยไม่ได้หรอกสิ่งที่จะช่วยลูกได้คือการเอาเรื่องนี้ทำให้ห่างสมองปะไปเตะบอลกันลูกปะ แม่คะหนูเลิกกับแฟนแล้วเดี๋ยวนะต้องขอโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะลูกโอเคโอเคใช่ซื้อมาเลยมาเลยโอเครออยู่นี่นะ อ่านี่ของคุณอืมอร่อยมากอ่ะเนี่ยร้อนๆแบบนี้ต้องกินไอติมจะได้ชื่นใจ นี่รู้ไหมรสเนี้ยน่ะแพงมากแต่ว่าฉันชอบฉันก็เลยซื้อมา นี่แม่ไม่ฟังหนูเลยเหรอทำไมต้องเป็นฉันด้วยอ่ะ นี่แกจะร้องไห้ทำเผือกอะไรเนี่ยฝนตกเลยคราวเนี้ยเฮ้ยเสียอารมณ์ แม่ที่ดีจะชอบทำความสะอาด เอาล่ะทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเอาไงลูกรักนอนพักเถอะลูกแม่เอาของอร่อยๆมาให้ด้วยนะ
ว้าว ขอบคุณฮะ
โอ้ยตายแล้วลูกรักทำไมห้องมันรกขนาดเนี้ยเอานี่นี่ทำความสะอาดซะหน่อยสิแม่น่ะปวดหัวจะแย่อยู่แล้วอะทำความสะอาดไปซะไม่งั้นแม่ไม่ให้ออกไปเล่นข้างนอกนะ เนี่ยฉันน่ะฝึกแกไว้อนาคตข้างหน้าแกจะขอบคุณฉันจำไว้ นี่พวกนายดูตอนใหม่หรือยังอะอ๋อใช่ใช่ฉันชอบมากเลยอะ <laughs> แม่ที่ดีนั้นจะสรรหาของที่มีประโยชน์มาให้ลูก อืมดีขึ้นหน่อยแม่หยุดนะ แล้วก็อย่าลืมเอานี่ไปด้วยดีแล้วไปแล้วจ้า <laughs> แหมโตแล้วก็ต้องดื่มนมอะเนอะ <laughs> นี่อย่ามาว่าแม่ฉันนะแม่ฉันน่ะเป็นห่วงฉันนะสิ ไงทุกคนเฮ้ยแม่มาทำอะไรที่นี่อะคะเอาหน้าฉันแค่อยากจะมานั่งด้วยเอานี่ไปสั่งเครื่องดื่มมาให้ฉันสิ นี่นายเราต้องเป็นเพื่อนกับแม่ด้วยเหรอไม่รู้ดิ <laughs> ใช่แล้วฉันก็มีเรื่องเกี่ยวกับไดอาน่าเยอะแยะเลยโอ้กลับมาแล้วล่ะขอบใจนะอืมอร่อยจังเลยนี่นี่ฟังนะเดี๋ยวฉันจะเมาให้ฟังอะไรกันเนี่ยนี่เพื่อนของหนูนะ เอาล่ะเก็บของเรียบร้อยได้เวลาออกจากบ้านสักทีนี่ลูกอย่าไปไกลนะจ๊ะแม่คะผมโตแล้วนะมันถึงเวลาที่ผมต้องออกไปอยู่ข้างนอกเองแล้วอะ แม่ที่ดีนั้นยากมากที่จะห่างกับลูกน้อยที่เธอเลี้ยงมากับมือ แม่คะอะไรอะ หนูยังเด็กอยู่เลยจะให้หนูไปอยู่เองเหรอแม่เลวร้ายนั้นก็จะตั้งตารอวินาทีที่ลูกจะได้ออกจากบ้าน แม่ที่ดีนั้นย่อมอยากให้ลูกดูอะไรดีๆ เริ่มแล้ว
ว้าว
ชอบไหมจ๊ะลูกรัก
ชอบครับแม่
นี่คุณตื่นสิฮะเออก็ดูอยู่อะ แม่ร้ายๆไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเลยสักนิดยุยน่ากลัวจังเลยอะ โอ้นี่มันเป็นหนังที่เลิศที่สุดที่ฉันเคยดูมา ช่วยด้วย อะไรเนี่ยเสื้อยืดรูปกะโหลกเหรอเฮ้ยลูกฉันใส่ของแบบนี้ได้ไง แม่หยุดเลยไม่ทำอะไรอ่ะนี่เสื้อตัวโปรดของผมนะแม่นี่ยุ่งไม่เข้าเรื่องเลยเฮ้ยแม่ไม่เข้าใจผมสักนิดเลยอ่ะแต่แม่หวังดีนะลูก หืมกางเกงเสื้อแล้วก็รองเท้าหายไปไหนอะ จะไปอยู่ไหนกันนะเฮ้ยว่าแล้วเชียวต้องมาอยู่ที่นี่ นี่แม่เอาของหนูไปใช้อีกแล้วเหรออะไรยะก็เสื้อผ้าเนี่ยมันเข้ากับฉันมากกว่าแกซะอีกอะ เฮ้ยอะไรกันอะ แม่ร้ายๆย่อมรู้ดีว่าลูกของเธอต้องสู้คนและไม่ยอมตกเป็นที่สองรองใคร นี่ลูก แม่เรียกไม่ได้ยินเหรอหันมานี่สิ นี่อะไรเนี่ย ใครทำแก รู้ไหมว่าแกต้องสู้คนนะมันนี่เลยนี่ฉันจะสอนวิธีป้องกันตัวนี่แบบนี้ดูนะเข้าใจใช่ไหม ทีนี้ก็ไม่มีใครกล้ามาแหยมกับแกได้อีกแล้วเข้าใจใช่ไหมไปพรุ่งนี้ลองใหม่นะ แต่ว่าหนูกลัวไม่ต้องกลัวลูกฉันไม่มีทางกลัวใคร จัดการมันให้สิ้นซาก เป็นไงบ้างวันนี้แม่คะขอบคุณมากหนูเอาที่แม่สอนไปใช้แล้วดูนี่ดิ เนี่ยได้เงินแล้วก็ขนมเต็มไปหมดเลยไม่คิดว่าต่อยคนแล้วจะได้ของกลับมาด้วยอ่ะเออฉันสอนให้ป้องกันตัวไม่ใช่ไปเป็นอันธพาลใส่คนอื่นเฮ้ย ไงครับแม่ <gasps> ลูกรักใครทำลายลูกอะฮะ ไม่มีครับผมแค่เดินชนประตู อย่าโกหกแม่เชียวนะแม่รู้นะบอกมานะว่าใครทำ ใครใครทำลูกฉัน <laughs> ลูกป้าเหรอมองสาวจนเผลอเดินชนประตูล็อกเกอร์นะสิครับ <laughs> หรอจจจริงเหรอก็ผมบอกไปแล้วเนี่ยนะ คุณชอบวิดีโอของเราไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วเจอกัน